มีลูกชายก็กตัญญูดีจังเลยอะ
กตัญญูที่ไหนกัน วันๆนะถ้าไม่คุยโทรศัพท์ก็เล่นแต่คอมไม่เคยสนใจคุยกับฉันเลย
แม่ครับแต่ผมทำงานอยู่นะครับ
ทำงานจริงหรือเปล่าอุ้ยตั้งแต่รับแม่มาเนี่ยนะไม่เคยสนใจคุยกับแม่เลยแกสัญญากับพี่ชายแกไม่ใช่เหรอว่าพี่ชายแกเนี่ยเป็นคนออกเงินส่วนแกเนี่ยเป็นคนออกแรงนี่ตั้งแต่รับแม่มานะไม่เคยสนใจคุยแหมแกไม่อยากออกเงินมากกว่าก็เลยรับแม่มาอยู่ด้วย
ทำไมแม่พูดแบบนี้ครับ แม่ครับเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันนะครับ นี่อะไรอะแม่
เงินเนี่ยแม่เพิ่งหาเจอ
แม่ครับ นี่เป็นเงินที่พี่โอโซนให้มาไม่ใช่เหรอครับ แม่เก็บเองแล้วลืมเองอะทำไมแม่ไปโทษไข่มุกแบบนั้นล่ะครับ
ไข่มุกเอาไปซ่อนหรือเปล่า
แม่ แม่เลิกทำตัวเป็นเด็กได้ไหมอะก็เห็นอยู่อะแม่ยังโยนความผิดให้คนอื่นอีกเหรอ
แม่แก่แล้วอ่ะความจำก็ไม่ค่อยจะดีโถ่ ดูสิมีลูกชายก็ลูกชายก็ไม่รักอ่ะคุณไม่น่าจากฉันไปเร็วเลยอ่ะลูกแท้ๆยังไม่ยอมรับแม่ตัวเองเลยอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
พี่โอโซนครับคือผม
ถ้าฉันไปกับคุณตั้งแต่ทีแรกนะก็คงจะดีหรอกไม่มีใครรักฉันเลยสักคนเดียว
แม่ ถ้าแม่อยู่บ้านไหนก็อยู่ไม่ได้เนี่ยแม่ต้องไปอยู่บ้านพักคนชรานะครับ
แม่ไม่ไป แม่มีลูกชายตั้งสองคนน่ะถ้าแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราคนอื่นก็ต้องหัวเราะเยาะแน่ๆเลยอ่ะนี่ลูกๆไม่รักแม่กันเลยเหรอ
ไอ้รักพวกเรารักอยู่แล้วครับแต่แม่ช่วยเลิกสร้างปัญหาได้ไหม อยากให้ลูกลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่ทุกวินาทีแบบนี้ ให้พวกเราอดตายเลยดีไหมครับ ไฟเห็นแล้วใช่ไหมว่าแม่นิสัยยังไงเนี่ย แม่ ถ้าแม่เลิกนิสัยตัวเองได้เมื่อไหร่เนี่ยเข้ามาอยู่บ้านผมกับไฟคนละครึ่งปี แต่ถ้าแม่เปลี่ยนนิสัยตัวเองไม่ได้แล้วก็ แม่ต้องมาอยู่บ้านพักคนชรานะครับ
ครับ ผมเห็นด้วย
ยังไม่ขอโทษพี่สะใภ้
พี่สะใภ้ครับ ขอโทษนะครับ ที่รัก ผมขอโทษนะ
พ่อแม่คือบุพการี แต่พ่อแม่ไม่ดีก็มีถมไป อย่าตัดสินใครเพราะหน้าที่คำว่าลูก ถ้าครอบครัวดี ยังไงลูกๆก็ดีกับพ่อแม่แน่นอน
สวัสดีค่ะ คุณเคยได้ยินเรื่องแม่ผัวกับลูกสะใภ้ไหม
ไม่แปลกใจเลยที่เธอเนี่ยได้ใจลูกชายของฉันหน้าตาก็งั้นๆ
แม่ครับ
แม่คะ แล้ว
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ ฉันอายุแก่ขนาดนั้นเลยหรือไง เรียกพี่ได้ไหม แล้วจะให้กินขนมมือได้
อ่า
แอร์ แอร์ก็เริ่มอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ไม่คิดจะอยากมีลูกบ้างเหรอ
รอก่อนได้ไหมอะเทน แอร์ยังสนุกกับการทำงานอยู่เลยอะ
แอร์ไม่มีลูกตอนนี้นี่จะมีตอนไหนแม่เทนเนี่ยเขาอยากอุ้มหลานแล้วนะ ใช่ป่ะแม่
แอร์ ตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
แม่คะ คือ
บอกให้เรียกพี่สาว ฉันว่าเธอไม่ควรมีลูกเร็วนะ
คือจริงๆแล้วหนู อะไรนะคะ
มานั่งนี่เร็ว มานั่งสิ
ค่ะ
ตอนที่ฉันมีลูกชายเนี่ยฉันยังอายุน้อยกว่าเธอตอนนี้อีกนะ ดูสภาพฉันสิตอนนี้ไม่ได้ใช้วัยสาวอย่างเต็มที่เลยอ่ะผู้หญิงเราเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือชีวิตและการงานเธอต้องคิดให้ดีๆนะ
ได้ค่ะแม่
เรียกพี่
อ๋อ ได้ค่ะพี่สาว
อืมต้องอย่างนี้สิ
พี่คะ วันนี้เราไปกินข้าวร้านนี้กันไหมคะเห็นเขาว่าบรรยากาศดีมากเลยอะ
โอ้โหนี่ไม่อยากจะพูดเลยไปร้านแบบเนี้ยพี่ไม่โอเคนะ
อ้าว ทำไมอะคะ
นี่คืนนี้ฉันมีปาร์ตี้นัดเพื่อนไว้สองสามคนมีผู้ชายหล่อๆด้วยนะเธอน่ะทำงานบ้านเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะออกไปปาร์ตี้ให้เต็มที่กับฉันเลยดีกว่า
ไปสถานที่แบบนั้นมันจะดีอะคะแล้ว เราต้องบอกเทนไว้ก่อนไหมคะ
โอ้ยนี่เจอหน้าเท่ากันทุกวันเนี่ยยังไม่เบื่อหน้าอีกเหรอไปไปแต่งตัวไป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 เร็วเร็วเร็ว
ฮิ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  นี่ฉันกำลังฝันไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นความฝันน่ะฉันเองก็ไม่อยากจะตื่นเลยอะ เพราะฉันกำลังเต้นอยู่กับแม่สามีอย่างสนุกสุดเหวี่ยง ฉันแปลกใจมากเลยที่แม่สามีเข้าใจฉัน แต่ว่า ฉันรู้สึกโคตรมีความสุขเลยอะ
โหนี่เราเที่ยวดึกนอนดึกทุกวันเลยผิวหน้าโทรมหมดแล้วอะแต่ผิวหน้าเธอทำไมยังขาวอยู่อะ
หนูว่ามันก็โอเคนะคะ
นี่ เราก็ออกไปเที่ยวด้วยกันนอนดึกเหมือนกันแต่ทำไมหน้าเธอเนี่ยขาวเนียนจังเลย มีตัวช่วยอะไรบอกมานะ
ได้สิคะพี่สาว
อืม
หนูซื้อมาหลายชุดมากเลยค่ะแต่ว่าชุดเนี้ยหนูให้พี่นะ
อืมขอบใจมากเลยนะแอร์
นี่แอร์ หัดใช้เงินมันประหยัดประหยัดหน่อยนะแล้วก็เลิกซื้อของพวกนี้ได้แล้วเลิกใช้เงินฟุ่มเฟือยด้วย ใช่ไหมครับแม่
แกมีสิทธิ์อะไรไปว่าแอร์ฮะแม่ว่าแกเนี่ยน่าจะว่างมากเกินไปนะแอร์ตื่นสายแล้วมันเป็นยังไงแม่เนี่ยเป็นคนตื่นสายแม่เข้าใจดีแล้วเวลาแอร์เขากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆต้องมาทำกับข้าวให้แกแกก็บ่นว่าทำกับข้าวไม่อร่อย ถ้าแกทำเป็นไหม
ใช่ค่ะพี่
ฉันเนี่ยนะทำอาหารมาจนครึ่งชีวิตแล้วทำงานบ้านจนไม่อยากจะทำแล้วอย่าไปพูดถึงแอร์เลยแค่ซื้อเครื่องสำอางชุดเดียวแกกับว่าแอร์ใช้เงินมั่วซั่วงั้นเหรอถ้าเป็นแม่ล่ะแกจะว่าไหม แอร์คืนนี้เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันดีกว่าแม่นัดเพื่อนไว้สองสามคน ปล่อยให้เจ้าเทนเนี่ยเขาทบทวนคำพูดของตัวเองแล้วกัน
ได้ค่ะแม่ อ๋อ ได้เลยค่ะพี่สาว
น่ารักไป ปล่อยไปเลย
แม่แม่ ไปด้วยดิ
แคนดี้หลานรัก
เดี๋ยวหนูเนี่ยช่วยน้าจัดการเรื่องเดทหน่อยนะเดี๋ยวน้ามีรางวัลให้ด้วย นี่ไง
ได้เลยค่ะ
ฉันโสดค่ะแถมยังมีลูกติดด้วยอ่ะ คุณไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
นี่ ทำไมผู้หญิงมือสองอ่ะแล้วเธอคิดว่าเธอเหมาะฉันที่เงินเดือนเป็นแสนเลยไงโอ้ยขายมีลูกติดอีก
ใช่เลยค่ะ ฉันมันไม่ได้เองอ่ะ ไม่มีใครเอาเลย
ใครว่าไม่มีคนเอาล่ะ
บอส
ฉันมีทั้งบ้านทั้งรถหรูแล้วก็มีบริษัท เลี้ยงเด็กแค่คนเดียวเนี่ย ฉันไม่มีปัญหาหรอก
งั้นฉันเลี้ยงไปเถอะ
เออบอสคะ
ฉันก็ทนเห็นพนักงานของฉันเนี่ยโดนรังแกไม่ได้ปกติเนี่ยเธอก็เป็นคนบ้าๆบอๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแถมยังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกเลี้ยงดูลูกคงลำบากน่าดูเลยนะ
เออคือฉัน
เอาเป็นว่า ฉันจะเพิ่มเงินเดือนเธออีกหมื่นหนึ่งแล้วกัน
เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะ แถมยังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกคนเดียวด้วยอ่ะ
นี่ มาสายแล้วยังจะมาชงกาแฟอีกนะ
โหผู้จัดการนะคะฝนข้างนอกมันก็ตกอ่ะแล้วฉันก็มาสายแค่หนึ่งนาทีเองนะคะ
หนึ่งนาทีก็ถือว่าสายฉันจะปรับเงินเธอ
นี่
บริษัทเรามีกฎนั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปยกเลิกกฎนั้นซะ แล้วก็ชมพู่ ต่อไปนี้เธอไม่ต้องรีบมาทำงานนะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย อย่าลืมสิว่าเธอมีลูกรออยู่ที่บ้าน
ชมพู่นะชมพู่ มีลูกแล้วยังจะอ่อยบอสอีก
ว่าไง
ชม เดี๋ยวพี่กับพี่สะใภ้อะไปทำธุระหน่อยนะ ฝากชมไปรับหลานหน่อยสิ
โอ้นี่ พี่มีความเป็นพ่อคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ชมทำงานอยู่ไปรับไม่ได้หรอกไอชมโดนหักเงินเดือน
ที่แท้ก็ได้สามีไม่ได้เรื่องนี่เอง
เดี๋ยวพี่โอนให้หมื่นหนึ่ง
มันต้องแบบนี้สิ เดี๋ยวรีบจัดการให้เลยจ้า เอ่อ ผู้จัดการคะ ฉันทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ ขอลาไปรับลูกก่อนนะคะ
ฉันไม่อนุญาต ถ้าจะลาเนี่ยต้องลาล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันเท่านั้น
แต่นี่มัน
แต่ฉันอนุญาต
แถวนี้เรียกรถลำบากอะแต่ฉันไม่ส่งเอง ไป
โอ๊ย มารยาเยอะดีนะ คอยดูเหอะ
อืม นี่ ในตอบมาซิว่าทำไมเนื้อตัวถึงได้มอมแมมขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย บอสคะ เดี๋ยวฉันขอตัวพาเจ้าลิงน้อยไปอาบน้ำก่อนนะคะ บอสก็กลับได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ คุณทำงานมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวผมลุยเอง
เออเดี๋ยวค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
เบ้
ว้าว โอ้โห ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยอะเนี่ย
ไปนั่งก่อนเลยค่ะ
เออ
เออ
คุณนี่ทำได้ดีมากเลยนะคะ
อืม
ฉันว่าต่อไปอ่ะ คุณต้องเป็นพ่อที่ดีแน่เลย
นายอย่าเพิ่งดีใจไปเลยค่ะ คนในรูปนี้ต่างหากที่เป็นพ่อหนู